ส่งพลัง ลิซ่าBLACKPINKตั้งเป้าหมายในชีวิตอยากทำสิ่งนี้กับครอบครัว เป็นซุปตาสาวขวัญใจคนทั้งโลกสำหรับลิซ่าBLACKPINKล่าสุดวันที่ 7 มีนาคม 2023 ลิซ่าได้ให้สัมภาษณ์ถึงเป้าหมายในอนาคตของตัวเองผ่านนิตยสารดัง คำถาม การผจญภัยครั้งหน้าที่คุณอยากจะทำคืออะไร ลิซ่า แทนที่จะเป็นการผจญภัยครั้งใหญ่ ฉันอยากไปเที่ยวในสถานที่ที่ฉันไม่เคยไปมาก่อนกับครอบครัวหลังจากจบทัวร์ ไม่จำเป็นต้องเป็นทริปรอบโลก แต่ฉันอยากไปประเทศที่ฉันไม่เคยไปมาก่อน โดยเฉพาะอียิปต์ ปีที่แล้วเป็นปีที่ยุ่งมากสำหรับฉัน และ Born Pink World Tour ของเรามีกำหนดจะจัดไปจนถึงเดือนมิถุนายน โดยหยุดที่สิงคโปร์ในวันที่ 13 และวันที่ 14 พฤษภาคม ดังนั้นฉันจึงตั้งตารอการเดินทางจริงๆ